สวัสดีครับ นะครับ วันนี้มาพูดคุยกันถึงนะครับ ทุเรียนหน่อยนะครับ ทุเรียนนะครับ ดูครับช่วงนี้อากาศนะครับ ช่วงนี้นะครับเห็นไหมครับ ฝนจะตกตลอดเลยนะครับ ฝนตกตลอดเลยนะครับ ฝนตกตลอดทั้งวันเลยนะครับ ตั้งแต่เมื่อวานนะครับ เห็นต้นเรียนต้นนี้ของผมไหมครับ นะครับ ผมใช้ฟางคลุมโคนไว้แบบนี้นะครับ เดี๋ยวนะครับ ฝนหยุดหรือพรุ่งนี้เช้านะครับ ผมจะต้องนะครับทำการเปิดโคนนะครับ ต้องเปิดโคนนะครับ ฟางที่คลุมไว้ในกันแดดนะครับ แดดกันแดดนะครับ กันแดดแรงๆเพื่อไม่ให้ส่องไปที่รากเขาโดยตรงนะครับ แต่ตอนนี้นะครับ ดินฟ้าอากาศบ้านเรานะครับ พายุ depression มานะครับ ฝนตกเยอะมากนะครับ ฝนตกเยอะมากนะครับ ตอนนี้ผมอยู่บนกระท่อมนะครับ ก็ถ่ายให้พี่น้องดูนะครับ ตอนนี้นะครับ ฝนตกเยอะมากเห็นไหมครับ ฟาง นะครับ ผมคุมไว้ค่อนข้างหนาเพราะแดดที่นี่ค่อนข้างแรงนะครับ ทีนี้เนี่ยฝนไม่หยุดนะครับ ปัญหาที่จะเกิดนะครับ ถ้าเราปล่อยฟางไว้แบบนี้นะครับ เนี่ย ถ้าเราปล่อยฟางไว้แบบนี้นะครับ เนี่ย นะครับหนึ่งที่ตามมานะครับ ต้องมีแน่ๆคือเชื้อรานะครับ ถ้าเกิดว่าฝนตกพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งไม่หยุด คือว่า1วันก็ไม่เท่าไหร่นะครับ1วัน2วันเนี่ยไม่เท่าไหร่แล้วแดดมีไม่เท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าติดต่อกันนานๆนะครับ3วันอย่างพรุ่งนี้เนี่ยเป็นวันที่3แล้วนะครับเมื่อวานก็ตกฝนตกแต่เมื่อวานแล้วนะครับ ที่ชัยนาทนะครับ ถ้าพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งเข้าวันที่3เนี่ย นะครับ วันที่4วันที่4เช้าเนี่ยเราควรจะต้อง นะครับ เอาฟางออกนะครับ เอาฟางออกนะครับหนึ่งถ้าเราไม่เอาออกนะครับ มันชื้นแฉะมากๆนะครับ โคนเน่ารากเน่านะครับ ระวังนะครับ แล้วก็ เชื้อรานะครับ เชื้อรานะครับ ที่โคนต้นอาจจะเป็นได้นะครับ เพราะว่ามันชื้นสูงนะครับ ความชื้นสูงจากฟางจากเศษหญ้าที่เราตัด เศษหญ้าที่เราตัดมานะครับ ที่นอกเหนือจากฟางเนี่ย บางทีเขาจะมีพวก เชื้อราอยู่ในตัวของเขาอยู่แล้วนะครับ เชื้อราอยู่ตัวของเขาอยู่แล้ว อย่างเราเนี่ยนะครับ อย่างของผมเนี่ย ไม่ได้ใช้นะครับ สารอะไรนะครับ ก็คือเป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงอย่างเดียว ทีนี้เนี่ยเราต้องระวังเรื่องนี้นะครับ อย่างนี้ก็เอานำมาฝากพี่น้องนะครับ ว่าถ้าเจอเหตุการณ์อย่างผมอย่างนี้นะครับ ที่ตอนนี้นะที่ท่านปลูกทุเรียนเล็กแบบผมนะต้นพันธุ์นี้100 บาท ต้นนี้สูงประมาณ90 เซนนะครับ เกือบ90 เซนแล้วนะครับ แตกยอดกำลังแตกยอดดีเลยนะครับ จากต้นที่แย่มากๆเลยนะครับ เกือบที่จะไม่รอดแล้วนะครับ เพราะสั่งมา จากจัดส่งสั่งมาในเพจนะครับรถจัดอยู่ในตู้จัดส่งนานมากๆนะครับ อันนี้มาพูดถึงนะครับเนี่ยครับ ตอนนี้ฝนกำลังตกเลยนะครับ เนี่ยครับเนี่ยเห็นไหมครับฝนตกหนักเลยนะครับ ตกตลอดเลยนะครับ ตอนนี้ก็เบาลงไปแล้ว แต่ก็ไม่หยุดนะครับ เนี่ย นะครับ เนี่ยไม่หยุดนะครับ ไม่หยุดนะครับ เนี่ย ไม่หยุดครับ ยังพรำอยู่ตลอดครับทีนี้เนี่ยความชื้นนะครับให้เราดูเลยค่อนข้างสูงอันนี้วันที่2แล้วนะครับถ้าพรุ่งนี้ตกทั้งวันอีก1วันนะครับเราต้องทำการ นะครับเอาฟาง ออกนะครับแล้วดูพรุ่งนี้ว่ามีแดดหรือเปล่านะครับเราต้องคำนวณนะครับต้องอยู่เขาต้องคอยดูเพราะถ้าเราปล่อยนะครับฝนตกพรำอย่างนี้พรุ่งนี้อีกวันหนึ่งเนี่ย ไม่ได้แล้วนะครับต้องรีบเอาเปิดฟางคือว่าให้รากเขาเนี่ย ไม่โดนฟางทับแล้วนะครับเพราะต้นนี้เนี่ย ผมปลูกแบบว่าลดขอบนะครับ ออกจากถุงดำปุ๊บ ก็คือ ดินที่ผมผสมไว้คือจะต่ำกว่าขอบประมาณนี้นะครับ ดินในถุงดำจะอยู่สูงกว่าดินที่ผมทำโคกไว้นะครับประมาณ1นิ้วนะครับทีนี้เวลาฝนตกหนักๆนะครับเราลดน้ำเนี่ยดินก็จะหลุดดินก็จะออกดินที่มากับถุงดำเขาก็จะหลุดออกทีนี้ก็เราก็จะเห็นรากเขานะครับ แต่ไม่เป็นไรทีนี้เห็นรากเขาเนี่ยไม่เป็นไรแต่ทีนี้ถ้าฝน ลงน้ำลงตลอดต่อเนื่อง เราต้องระวังแล้วครับ ต้องระวังต้องเปิดให้รากเขาโดนแสงถ้าแสงไม่มีเราก็ต้องเอาฟางออกเพราะความชื้นมันสูง รากจะเน่าได้นะครับเป็นเชื้อราได้นะครับ รากเน่าโคนเน่าถ้าชื้นมากๆนะครับแล้วเชื้อราเนี่ยมีแน่นะครับ จะตามมาแน่นอนนะครับก็เนี่ยนะครับตอนนี้นะครับสดๆเลยนะครับผมยังถ่ายทำนะครับวันที่นะวันนี้วันที่27นะครับ27นะครับที่ชัยนาทฝนยังตกต่อเนื่องนะครับ ก็โดยความเป็นห่วงนะครับเอามาพูดคุยเรื่อง นะครับทุเรียนนะครับฝนตกตลอดนะ อย่างนี้นะครับถ้าเล็กเหมือนผมอย่างนี้นะครับประมาณไม่ถึงเมตรนะครับทุเรียนปลูกได้ ยังไม่2เดือนนะครับก็ แนะนำให้ดูแลเรื่องนะครับความชื้นนะครับตอนนี้นะเพราะว่าตกไม่หยุดเลยนะครับถ้าใครคุมฟางไว้หนาๆอย่างผมหรือว่าคุมไว้ไม่หนา แต่ถ้ามีอะไรคุมก็ดูด้วยนะครับถ้าตกไม่หยุดแบบนี้ก็เปิดให้เขานิดนึงนะครับ เปิดให้เขานิดนึงถ้าพรุ่งนี้วันหนึ่งไม่หยุดเนี่ยเราต้องเปิดแล้วนะครับถ้าไม่งั้นเนี่ยเชื้อราจะ อาจจะเป็นเชื้อราได้นะครับรากเน่าโคนเน่าอาจจะมีได้นะครับ ทุเรียนนะครับต้องระวังสิ่งนี้ด้วยนะครับ ฝนตกหนักช่วงนี้ depression เข้านะครับตกตลอดต่อเนื่องเลยนะครับวันนี้วันที่2นะครับเมื่อวานชัยนาทตกแต่เมื่อวานนะครับ ครับผมก็ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกด นะครับกดไลค์นะครับ กดติดตามกดแชร์เพื่อให้นะครับพี่น้องนะครับ เพื่อนฝูงของเราเห็นนะครับข้อมูลแบบนี้ด้วยนะครับเผื่อท่านมือใหม่ยังไม่มีใครยังไม่รู้ก็อาจจะได้รู้อาจจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ส่วนท่านที่มือเก่าๆอยู่แล้วก็ต้องรู้ครับว่านะครับ แบบฝนตกแบบนี้ต้องทำยังไงนะครับก็นะครับสำหรับวันนี้ที่ท่านที่ดูจบก็ขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับ สำหรับวันนี้เท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ